สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube นะฮะ อยู่กับช่องหมอตาลรถไถซิ่งฮะ
สวัสดีครับ
นี่ฮะวันนี้ก็ ให้หมอตาล ทำการเชื่อมนะฮะ ที่จับลูกปืนข้างซ้ายนะฮะของเกลียวเกอร์ จากนั้นก็ ถ่ายให้หมอตาล3-4-5 นาที
ไม่
มิมโลลุกก็มาครับ ไปไหนทางนี้ไปบ่
ไม่
อะไรไม่
ฟังผมก่อน
ฟังผมก่อน เขาไม่มาแล้ว แปลงกระจายครับวันนี้เมื่อวานก็แปลงกระจายครับ
เย้แปลงกระจาย
แปลงกระจายเลย
แปลงรถเลี้ยว
ครับ
แปลงกระจาย ไปนะ
นี่ฮะเมื่อวานก็แปลงขาทางนี้นะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นขาตัวใหม่ นะครับแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็ข้างล่างนะครับ จากอันเดิมผมทำตรงนี้นะฮะ
ไม่
นะครับตัวนี้จับตรงนี้นะครับก็เลยตัดออก
อ๋อนี่อะไร
มาค้ำกับเหล็กแข็งตัวล่างเลยนะครับ ขึ้นมาใหม่ แข็งแรงกว่าเดิมครับ จากโอ้เหล็กนี่เหล็กซีประมาณ5 นิ้วฮะ
ความ
อย่างหนาครับนี่ดูครับ โอ้โห ตายเถอะโรบิน เอาแล้วไปถอดออกทำไม
มันหลุด
มันหลุดเหรอ วันนี้น่าจะได้ลองครับประมาณช่วง บ่ายๆนะ
โอ้ bye bye
ก็เตรียมระบบให้พร้อม
นั่งรอแต่เช้า
โอ้ก็รอต่อไปวะเนาะ เนี่ยที่ทำเสร็จนะที่ทำเสร็จก็เหมือนตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ละออกครับตัวนี้ไม่ได้ตัดออก ตัวนี้อันเก่ามันยังอยู่ครับ การเก่ามันอยู่แต่ว่าผม พามาตาเอาเหล็กตัก มาประกบบนเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มัน ไม่ได้งอมันไม่ได้งอครับตรงนี้เพราะว่าทางนี้ไม่มีการรับน้ำหนักอะไร ไม่มีมอลลี่นะครับไม่มีการดึงสายพานอะไรทางนี้มันเลยรับน้ำหนักได้นะครับเพราะว่าอันทางนู้นมันเป็นเหมือนตัวนี้แหละครับอันเก่าแต่ว่ามันรับน้ำหนักเยอะกว่ามีทั้งมอลลี่ลูกปืนสายพาน มันหนักครับทางนู้นมันเลยงอตรงนี้ฮะ ก็เลยทำการตัดออกนะครับทางนู้นตัดออกแล้วก็เสริมมาถึงประมาณนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนขาจับตัวนี้ด้วยฝั่งนู้นนะเลื่อนมาข้างหน้าอีกนิดนึงให้ช่วยรับน้ำหนักเยอะกว่าเดิมนะครับ แปลงทั้งขาตัวนี้ด้วยแล้วก็ขาตัวนี้ด้วย เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผม ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับวันนี้ต้องลองแน่นอนครับเสร็จตัวนี้ก็จะลองครับ ตัวนี้ก็แปลงเป็นลูกปืนนะฮะตุ๊กตาเลยนะครับจากเดิมเคยเป็นบูทธรรมดานะฮะนี่ เป็นบูทจับเพลานะครับเพราะว่าเพลาตัวนี้จะหมุนไม่ได้จะตายตัวนะครับ ก็เลยแปลงมาเป็น ตุ๊กตาตัวนี้นะฮะนี่ แปลงมาเป็นตุ๊กตาตัวนี้แทน นะครับ
ไหน
เพราะว่าลูกปืนตับในมันคลอนนะมันคลอนแล้วก็ คือไม่รู้จะเอาออกยังไงฮะผมก็ไม่มีวิธีเอาออกนะครับ แต่ว่ามันยังไม่แตกแต่ว่ามันคลอนเฉยๆกับเบ้านะฮะ เป็นลูกปืนตับนะฮะอยู่ข้างใน ก็เลยโอเค เพื่อที่มันจะมีปัญหาอยู่กลางทุ่งนาเราก็เลย ตัดปัญหาเลยนะครับก็เอาตุ๊กตามาจับด้านนอกครับถึงตัวในแตกยังเหลือตัวนอกครับไม่ต้องกลัวครับเกี่ยวยันนู่นแหละครับลานบวชครับ ใช่ไหมหมอตาล
ใช่ครับ
ก็อะไรที่เราแปลงได้ก็แปลงไปก่อนครับเพราะว่า รถสภาพแบบนี้คงจะไม่มีอะไรให้เปลี่ยนนะ <laughs> พี่น้องนะ <laughs> ทำยังไงก็ได้ให้รถมันทำงานได้นะครับ ก็ให้มันทำงานได้แล้วก็ทำงานให้ดี นะครับข้าวไม่เสียหายนะครับ ส่วนชุดล่างก็ใช้ได้ครับไม่ต้องห่วง ตัวดงตัวเดินถ่ายน้ำมันเรียบร้อยครับ สายพงสะพานก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวจะมีเป็นบางอันเดี๋ยวให้เสยตินซื้อมาสต็อกไว้นะครับซื้อมา spare ไว้นะครับเวลามัน ชำรุดปั๊บเราก็เปลี่ยนปั๊บเลยนะครับ เรื่องตัวเดินก็หายห่วงแล้วครับเดินได้แล้วสองข้างนะฮะเส้นผมบัง ภูเขาไฟนะฮะ คอก็ ยังว่าแล้วครับนะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ ถ้าน้ำมันมันร้อนนะครับถ้าน้ำมันมันร้อนปั๊บคอเนี่ยมันจะยกไวของมันเลยแต่ถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยน้ำมันมันเย็น มันจะยกช้านะครับแต่พอน้ำมันมันร้อนเนี่ยมันยกเร็วของมันเองผมก็แปลกว่ามันเป็นอะไรนะครับ ก็ขอคำแนะนำจาก FC ด้วยนะครับผมแต่ว่าได้ยินข่าวแว่วๆมาเสียตินว่ามี FC นะครับ บริจาคให้นะครับแพร control แล้วพร้อมกระบอกด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูกันนะครับในคลิปเสียตินนะครับ มีแพร control มาแล้วก็มีกระบอกมาให้นะครับ FC บอกว่าเต็มใจให้นะครับเพราะใจมันรักนะฮะ ลองมาเปลี่ยนดูนะครับถ้าหายก็สุดยอดครับโอเคแสดงว่าเป็นกับ2ตัวนี้นะครับ แต่ก็มี FC บางคนเขาก็ว่าเป็นกับแป๊บนะฮะแป๊บน้ำมันเข้ากรองนะฮะมันเล็กไป อย่างของ FC นะฮะ ของช่างแช่มนะฮะช่างแช่มรถเกี่ยวซิ่งก็คอมเมนต์มาผมก็ได้อ่านอยู่นะครับ เขาบอกว่ารถเขาเนี่ย มันเดินได้ประมาณ10 เมตรนะครับพอน้ำมันมันร้อนแล้วมันก็ไม่เดินต้องรอให้น้ำมันเย็นรถถึงจะเดินได้ เขาก็เลยไปแก้ปัญหาเปลี่ยนตัวนี้ดูก็บอกว่าเกี่ยวได้ทั้งวันไม่มีปัญหาเลยครับจากครึ่งนิ้วกลายเป็น1นิ้ว หรือจาก1นิ้วกลายเป็นนิ้วครึ่งเนี่ยฮะให้ท่อมันใหญ่กว่าเดิมให้มันระบายน้ำมันได้ดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกันครับเอาแค่ 5-6 นาทีก็พอแล้วนะฮะ ถ่ายนานเดี๋ยว FC เบื่อนะครับเสียเวลา บอกอะไรบ่ได้มันเจ็บคอ <laughs> ไปแล้วครับผมพบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมาลองให้ดูครับ
สวัสดีครับ